ครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้จะพามาชม ดาวรุ่งในซุ้มนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไก่สามเอี่ยวนะครับนำเข้าจากสามเอี่ยวนะครับ ลูกถ่ายใกล้เต็มแล้วนะครับ นี่ลูกถ่าย ตอนนี้เริ่มทำตัวครับ ไปชนแพงนะครับ นี่ก็สามเอี่ยวครับนำเข้ามาจากพี่เอี่ยวครับ ตัวนี้เจ้าเงาะนะครับ สถิติสามไฟครับ ตอนนี้ก็เริ่มเต็มเริ่มทำตัวแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสาย สายกระทิงนะครับ อยู่นี่มีแต่เชิงนะครับ ตัวนี้เอามาใหม่ครับ ตัวนี้ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเลนแตกครับ ตัวนี้ยังไม่เตะเลยครับ ตัวนี้ รอเช็คครับ อีกสองสามวันก่อนครับ เพิ่งเอามาใหม่ครับ จับมาจากที่บ้านนะครับ เป็นลูกเพาะ ตัวนี้เป็นพม่าครับ พม่ามีตัวเดียวครับที่ซุ้ม นี่มีเชิงหมดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ซุ้มเล็กๆนะครับผม นี่ครับ อีกไม่นานเดี๋ยวมีออกนะครับ ตอนนี้ยังทำตัวอยู่ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะครับ จะออกก่อนก็น่าจะสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไก่สามเอี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายยังไม่เต็มนะครับ รอ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ